อ่าสวัสดีคุณตาครับ
สวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมวกไม่ใส่อ่าบรรทยาหัตถ์
เดี๋ยวผมถามหน่อย
ครับ
ก่อนจะเริ่มในช่วงนี้ ทำไมทหารถึงต้องทำอย่างนี้
อ่า คุณเคลียร์กันเอง
เออ
เออพี่แปลก ถ้ามีพี่มีคำตอบละตาตอบพี่หน่อยว่าทำไมทหารเวลาทำความเคารพ เนี่ยทำไมต้องทำอย่างนี้
มันใช้ในการกรณีการสวมหมวกนะครับพี่
ใช่ก็ในกรณีการสวมหมวกนั่นแหละทำไมต้องทำอย่างนี้
อ่าถ้าเราจะไปไหว้ไปทำอะไรมันก็มันก็ดูไม่
เดี๋ยวคุณมาถามอะไรตอนนี้เนี่ย
เป็นธรรมเนียมอะเนาะ
ไม่ผิด เพราะว่าทำอย่างนี้มันลำบากครับเนี่ย
อ๋อ มันจะเป็นฟ้อนเป็น
มันเลยต้องมี
ไอ้บ้า
รำไป
<laughs> โอเคเราเข้าเรื่องต่อมาสนุกวันละนิด
แม่เว้ย โอเคโอเค
นะ
ครับผม
ไม่เพราะวันนี้คนดูน้อยไง
ครับ
ครับ
เราเล่นผีบ้าผีบอไปได้เลย
<laughs>
นะครับถ้าคนดูเยอะอาจจะดูเป็นการเป็นงานหน่อย
ครับผม ครับ
วันนี้หลายคนออกคงจะไปลอยกระทงกันนะฮะ
ครับ
ใช่ครับผม
นะครับไม่เป็นไรครับมีคนตอบคำถามมาอยู่ สองสาม ท่านด้วยกันนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมครับเราถามอยู่ว่า เกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับศึกสองเชียง
ครับ
เชียงใหม่ยูไนเต็ดกับเชียงรายยูไนเต็ด
ครับ
ครับ
ผลสกอร์
ช้างกับกวาง
เออผลสกอร์จะออกมาเป็นอย่างไร
จอจอแน่นอน
เออ <laughs> นะไทยเข้ามาได้ในช่วงเราที่เรากำลังออกอากาศอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
คุณไกด์ไกด์บอกว่าเสียงเบาอ่ะฝากฝากทีมงานหน่อยแล้วกัน
เสียงใครเอ่ยเสียงใครเอ่ย
เออนะครับ
เสียงใครเบาครับ
คุณไกด์ไกด์ลองบอกมาหน่อยแล้วมันจะ
หนึ่งสองสามเสียงใครเบา
ไม่รวมไปถึงว่ารวมไปถึงว่าตอนเนี้ยล่าสุดเสียงเป็นยังไงด้วยนะครับเผื่อ
ครับ
<laughs> ครับผม
เผื่อเมื่อกี้อาจจะดูเบาไปนะครับอ่ะยังไงก็ฝากบอกด้วยแล้วเออฝากบอกเราด้วยแล้วกันอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องทีหนึ่งกันด่วนๆเลย
ครับ
ครับ
ทีหนึ่งผลการแข่งขันในนัดที่สิบสามผ่านไปเมื่อ
น่าตกใจนะ
เสาร์ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
น่าตกใจ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
ผลน่าตกใจมาก
ผลน่าตกใจคือ
ก็คือ บี จี แพ้ยับเลยอ่ะสามหนึ่งอ่ะ
นั่นนี่ครับ
<laughs> ไม่
โอ้โหมันช็อกอ่ะ
อันนั้นมันอันนั้นอันนั้นมันคือกลางสัปดาห์ไง
ฮะ
ครับครับ
ใช่ไหมแต่ประเด็นของ บี จี เนี่ยเอาเปิด บี จี ก่อนเลยใช่ไหม
ครับผมเปิดประเด็น
อ่ะ
บี จีอยู่เลยอ่ะก่อน
ไม่ ผมถามหน่อย ทำไมถึงต้องเปลี่ยนวิทมาออก อ๋อ
ดูแล้วนะผมอันนี้
อ๋อผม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 ขอถามหน่อยเพราะว่า
ความคิดผมนะ
เพราะว่าใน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 เพจหรือใน inbox เอ้ยในเพจหรือคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยแฟนบอลจะถามหลังเกมที่ไปแพ้ ไอ้หนองบัวเนี่ยอ่ะ
อ่าฮะ
ว่า ฟอร์มก็ดีอะไรก็ดีเพราะมันน่า
เขาแพ้เขาแพ้แค่สองนัดต้นๆเองนะ
ก็ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ผมดูแล้วเนี่ย
คือในยุคในยุคของวิทมาเนี่ยนิดนึงแล้วกันสิบสองนัดเนี่ยชนะแปดเสมอสองแพ้สอง
อ่าฮะ ใช่
ครับ
อ่ะผมถามหน่อยพวกคุณเพราะอะไร
ผมในแนวคิดผมเนี่ยมันจะเป็น
ยานแม่คิดอะไรขึ้น
มันเป็นข้อตกลงผมว่าเขามีข้อตกลงระหว่างวิทมาคือมาคุมในช่วงที่เตะ ยู ซี แอล เฉยๆ
ครับ
อ้าวจริงเหรอ
พอหมดพอหมดนี้ก็ให้โค้ชโอ่งกลับมาเหมือนเดิม
ไม่แล้วบีจีรู้ได้ไงว่าโค้ชโอ่งจะลาออกจากท่าเรือ
ไม่ก็ต้องตกตกลงกับท่าเรือดิเพราะว่าโค้ชโอ่งเนี่ยเป็นคนของบีจีอยู่แล้ว
เออ เออฮะ
ในเมื่อจะยืมตัวต้องทำต้องทำหนังสือมาที่บีจีนะจะให้เป็นโค้ชเนี่ยต้องได้รับการยินยอมจากบีจีนะ
เออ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 
ใช่ไหมผมดูแล้วเป็นข้อตกลงที่สัมพันธ์กันพอดีโค้ชโอ่งไปดูแลในตอน ยู ซี แอล ของท่าเรือ
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็วิทย์มามาดูแลตรงนี้ถ้าจบภารกิจนี้ก็คือแยกย้ายนะ
อ๋อ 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 ไม่ไม่ไม่ได้แยกย้ายเขาก็ให้วิทย์มากขึ้นไปเป็นประธานเทคนิค
อ๋อ
ก็นั่นแหละก็
ครับ
แล้วก็แล้ว
แยกย้ายนั่นแหละเออ
ไม่ใช่ดิก็โดยโครงสร้างคือดันวิทย์มากขึ้นเป็นประธานเทคนิค
ครับ
แล้วโค้ชโอ่งเป็นผู้จัดการทีมในคอน
ครับ
ครับ
เซ็ปต์เหมือนบอลเมืองนอกเหมือน
ครับ ครับผม
ฮะ
บอลอังกฤษก็คือผู้จัดการทีมก็คือหัวหน้าผู้ฝึกสอนนั่นแหละเนาะ
ครับก็คือมีอำนาจสั่งการข้างสนามครับผม
ถูก แต่วิทย์มากก็คือไปเป็นประธานเทคนิคไปแต่เขาก็ไม่รับอ่ะเนาะ
ครับ
ครับ
เขาก็กลับออสเตรเลียไปเลย
ครับ
อ่ะก็
ก็นั่นแหละผมว่ามันเป็นข้อตกลงระหว่างระหว่างโค้ชทั้งสองทั้งสองทีมทั้งท่าเรือด้วยทั้งบีจีด้วยแล้วก็ทั้งวิทมาด้วย
เออ ก็คือ ไม่แต่ทีนี้ประเด็นมันคือตรงที่ว่า
ครับ
โค้ชโอ่งประเดิมงานนัดแรกก็แพ้ก็
เจอเพื่อนรักเลย
อ่า
แพ้
ก็เจอเพื่อนรักไง
เพื่อนรักอะ
ก็เพื่อนรักจัดให้ซะเลยใช่ไหมเลยต้องนั่งคุยกับเพื่อนรักหลังเกมหน่อยว่าตกลง
เออ
<laughs>
โทษนะ
ฮะ
น้องทำไมทำพี่แบบนี้
อ่า
วันนั้นเครือข่ายบีจี
รับ รับน้องพี่ขนาดนี้
บีจีรู้สึกจะสกอร์สกอร์เละเทะหมดเลยนะ
เหรอ
อืม
บีจีสามหนึ่งราชประชาเท่าไหร่สามหนึ่ง
เออ
สามสองครับผมสี่สอง
ว่าเอ้ยสี่สองสี่สอง
สี่สองสี่สอง
สี่สอง
เชียงใหม่เอฟซีได้สามหนึ่งเหมือนกัน
สามหนึ่งเหมือนกัน
วันนั้นตระกูลบีจีไปหมดเลย
สายนี้สายนี้สายนี้
บีจีนี
สายนี้ไปหมด่เลยไหม
ฮะน้องผมคนหนึ่งบนหน้าเฟซเลยเศร้าจัง
อ่า
แต่แต่ข้างหลังของเราวันนี้ดูน่ารักขี้ขู่มากเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ใครนะซาลัสกับโฟแบร์ใช่ไหม
ครับใช่
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เขาทำท่า
นี่คือเป็นลูกที่โฟแบร์นะครับเป็นคน
ครับ
assist เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อฮะ
อันนี้ assist นี่ลูกที่สารัตทำประตูได้นี่คือเป็นอาทิตย์
ครับอาทิตย์
อ๋อใช่
สุนทรทิพย์
เปิดให้ครับ
ฮะเปิดให้สวยๆเลยขึ้นโขก
ครับผม
อ่าอ่า
โล่ง
ครับ
อ่าอ่า
ๆฮะก็คือคู่นี้เขาจะค่อนข้างสนิทกันเหมือนกันนะ
ใช่ใช่คู่นี้สนิทกันคู่นี้
ครับครับ
ฮะ
สนิทกันนะครับ
ซาร่ากับอ่านี่นะ
กับ
โปรแบง
โฟแบร์
โฟแบร์โฟ
ครับ
ฮะ
แบร์อ่ะก็ดูมีบรรยากาศของลอยกระทงด้วยอ่ะทีนี้กรณีของ บี จี เนี่ยประมาณนี้แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือบุรีรัมย์ล่ะ
ครับ
บุรีรัมย์ก็
สะดุดยาวเลยนะ
สามเกมอ่ะ
อ่า
สะดุดยาวเลยนะ
ยิงไม่ได้อ่ะ
นั่นนี่ครับ
ไม่ชนะสามเกมยิงไม่ได้อ่ะสองเกมหลังแพ้เลยอ่ะเกิดอะไร
อันนี้ครับ
เออ
แล้วก็มีข่าวว่าอะไรจักรพันธ์แก้วพรหมเลยที่เขาจะปล่อย
นั่นแหละ
เออ
นั่น
มาเชียงใหม่ยูไนเต็ดคืออยู่นั่นไม่ได้ใช้งานนี่เหรอ
ก็คือมันจะพูดไปตรงๆนะตรงนี้ก็คือ
อืม
อ่า
เป็นขาลงแล้วอะ
เออไม่ได้ใช้งานเลยนะ
เป็นนักเตะที่ประมาณว่าอาวุโสแล้วอะ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เขาได้มาสองอย่างนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับกรณีของเชียงใหม่ยูไนเต็ดเดี๋ยวค่อยไปเต็มเต็มไหม
โอ้ได้
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเอาภาพรวมเอาภาพรวมก่อนภาพรวม
ได้เอาเอาเอาบุรีรัมย์ก่อน เอา
ครับ
ก่อนนะครับอ่านะครับนั่นก็คือส่วนที่เราเห็นแล้วก็ลองดูผลงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกทีแล้วกันนะฮะกับ
ภาพรวมก่อน ครับ
กับสรุปผลของการแข่งขันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ก็คือเกมเมื่อ วันอันนี้วันอาทิตย์เลยนะฮะ
อ่ะ
ครับ
สิบสี่นะครับอันนี้คือเกมวันอาทิตย์นะครับซึ่งแน่นอนสองทีมเชียงใหม่เราก็แพ้ทั้งคู่นะ
ครับ ครับ
ครับผม
เชียงใหม่ยูก็ไปแพ้เมืองทอง ศูนย์สองในขณะที่เชียงรายยูนี่โหเละเลย
ครับ ศูนย์สี่
นะครับพี่อู๊ดมาจัดซะสี่แดไอ้สี่สี่สี่เม็ดเลยนะฮะ
โอ้ สี่ศูนย์คาบ้าน
สี่เมตรครับ
นะครับเออนะครับ
อีกต่างหาก โอ้โห
อันนี้เป็นอะไรที่งงๆอยู่เหมือนกันฮะเชียงรายเล่นในบ้านห่วยแตกจริงนะฮะในฤดูกาลนี้
เชื่อผมหรือยังอ่ะ
เชื่อเชื่อเชื่ออ่ะแต่ที่แน่ตอนนี้ดูตารางคะแนนหน่อยแล้วกันนะครับ
เออ ครับ
True Bangkok ครับไม่สนอะไรเลยนะฮะตอนนี้นำโด่งเลยนะ
ไปแล้ว
ครับผม
ครับเป็นยี่สิบเก้าแต้มละนะครับ
ไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้าถูกต้องฮะสามนัดนี่
ห่างห้าแต้ม
สันใส่เป็นเละเลยนะฮะสามนัดของ
ครับผม
โค้ชไม่พูดมากนะ
True ถูกถูกแล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้คุยถึงกรณีของของพี่แบร์เราด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ว่าเขาพูดอะไรไว้นะครับกับกับการแข่งขันที่ต้องเจอเมืองทองนะฮะ
อ่ะ
ในโปรแกรมที่จะต้องเตะแล้วก็ดาวซันโวตอนนี้ก็ สองทีมจาก ลีกที่ขึ้นไปจาก ทีสองเนี่ย
ครับ
ดาวซันโวเขาช่วยทีมเยอะนะ
น้องโบพิชยะ
ครับผม
ใช่ไหมอย่างหนองบัวเองตอนนี้ขึ้นมาเลขตัวเดียวเนี่ยก็เพราะว่าเฮมิลตันโซเลสนะครับ
ครับ แฮมป์ตันโซเลสครับผม
ครับ
นะครับช่วยได้เยอะเลยแล้วก็อีกคนหนึ่งของทางฝั่ง
ชน
ฉลามชน
ของไม่ของของฉลามชนนี่ก็เพิ่งยิงได้เนาะเป็น
ครับ
ครับเดนิส
จุดโทษนะครับเดนิส
มูเรโล
มูเลโลซึ่งก็
มูเรโล
ครับ
แน่นอนครับยิงจุดโทษได้ต้องสองดอกนะรอบ
ครับ ครับ
ครั้งแรกโดนเซฟนะฮะครั้งที่สองก็ยิง
ครับ
ดอกซ้ำดอกซ้ำ
เข้าไป
ครับผมดาบสอง
นะครับแล้วก็มี
ดาบสอง
ผมชอบการให้สัมภาษณ์เขาหลังเกมจริงอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องล่ามเลยฮะ
อ่าใช่เขาเขาเขาให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทย
ครับ
โอ้โห
อ๋อ
สุดยอด
ก็สนุกดี
นะครับนะครับ
ฮะ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไปมามาแม่ตลกดีสนุกดีนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งของทางฝั่งขอนแก่นยู
ครับ
ครับ
เมโลซึ่งก็ยิงไปแปดประตูแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดโดนต่อสัญญาอีกสองปีครึ่งเลยนะฮะ
เอฟสันเมโล ครับ
ผมดูด้านหลังอ่ะ
อืม
ผมนึกว่ากูนอาเกโร่อ่ะ
อ๋อ
เอฟสันเมโล
เหรอเออ
มันเหมือนกันขาว้องอ่ะ
เออ
ทรงคล้าย
ขาโก่งกันนะ
ทรงคล้าย
เวเวลาเดินหรือวิ่งอ่ะผมดูมองด้านหลังเฮ้ยมันมันมันตัวปลอมเปล่าปลอมตัวมาเปล่า
นะ นะ ครับผม แล้วก็ไอตัวไออีกคนหนึ่งของทางฝั่งเมืองทองที่ก็ช่วงหลังมาก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
ป๊อปวิลเลียน
อย่างเกมเกมกับเออเกมกับของเชียงใหม่ยูยิงสองเมตรด้วยนะฮะก็คือวิลเลนป๊อปนะครับ
ครับครับ ครับผม
วันนั้นเกมเหนือสุดๆใช่เมืองทองเกมเหนือมากแต่ว่า
ใช่ไหม อืมอืม
ถูกปฏิเสธโดยนนท์น่ะ
ครับ
<laughs> ใช่
เชื่อไหม
ใช่
ไม่งั้นน่าจะเละตุ้มเป๊ะเลยนะ
ครับ
มีหน้า artwork ของเชียงใหม่ยูนัดล่าสุดเนี่ย
ครับ
ถึงเอานนท์ม่วงงามขึ้นมาเลยไง
โอ้
นนท์สุดยอดมากคนหนึ่งน้องนนท์เราเนี่ยนะสุดยอด
ผมแล้วก็ หลายๆเพจนี่ก็สดุดีวีรกรรมของนนท์มาก
ถึงแม้จะโดนสองลูกแต่มัน
อ่า
ครับผม
สุดวิสัยแล้วสองลูกนั่นน่ะ
อ่าอ่าอ่านะครับ
นั่นนะครับคือเป็นการทำหน้าที่ที่ที่ถือว่าเยี่ยมอะครับ
สุดยอด ครับ
ครับผมอ่ะทีนี้มาดูตารางเออโทษมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันหน่อย
โปรแกรมการแข่งขันก่อนฮะ
ครับ
นะครับโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้ครับอ่ะเราก็ขึ้นไปด้วยแล้วพูดไปต่อไปเลยแล้วกันนะฮะเป็นเป็นนัดที่สิบสี่นะ
ฮะ บุรีรัมย์ ไล่ตามเวลาเลย
ครับ
อ่านัด
นะ
ครับ
ที่สิบสี่บุรีรัมย์เจอ
ขอนแก่น
ขอนแก่นอ่าคู่นี้อ่าเอาสิ
ครับ เตะกันเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับที่
ครับผม
ที่อะไร
ทันเดอร์โดม
ธันเดอร์โดม
เออ
นะครับ
โอ้
บุรีรัมย์
ครับ
ไม่ใช่ทันเดอร์โดมโทษทีไม่ใช่ไม่ใช่เอ
เฮ้ย
เออ
่อ
อะไรอะไร
ไอโมบาย
อะไรนะไอไม่ใช่
ไอโมบายสเตเดียม
ไอนี่มันสมัยอดีตแล้วช้าง
อ๋อเขาเปลี่ยน
เออ
ช้างช้าง
ชื่อแล้ว
ช้าง
ช้างอารีนา
เอ
ช้างอารีนาเออ
อ่า
อคุณก็แหม
โอ้โหพากันเป๋หมดเลยนะ
<laughs> เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พูดชื่อสโมสรนะครับอ่ะเกมคู่นี้เนี่ยเตะกัน
ช้างเสือเรือใบนะครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะต้องดู
สามสิบนาที
ครับ
แล้วครับว่าบุรีรัมย์จะกลับมาได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าตัวของ ผู้จัดการทีม กาม่าได้เรานักได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมในเดือนตุลานะ
ครับ
พอเข้าเดือนพฤศจิกายนนี่เขาอาจจะขอรางวัลคืนเลยนะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ได้เหมือนกัน
<laughs> ได้อะไร
ครับ
ได้ยอดแย่แทนไง
ยอดเยี่ยมแทน
นั่นแหละ
<laughs> จากยอดเยี่ยมแย่เลยไง
แล้วรวมไปถึงอะไรรวมไปถึงซามูเอลไอ้เจ้าโรซ่าด้วย
ครับ
ครับ
เออได้สองคนด้วย น่าจะน่าจะโดนดึงคืนหรือเปล่านะ <laughs> เพราะว่าฟอร์มเดือนนี้กับเดือนที่แล้วคนละเรื่องเลยนะครับ
คนละเรื่องครับผม
นะครับมาเจอขอนแก่นซึ่งก็ต้องบอกว่า อาจจะขอเดินรอยตามเหมือนหนองบัวพิชยะไหม
ครับ
เพราะหนองบัวเคยมาแบ่งแต้มมาแล้วนะ
ครับ
อ่า
เออเกมนั้นหนองบัวเหลือสิบคนด้วยนะ
ขอพิมพ์เขียวเหมือนเดิม
ครับ
<laughs> นะลองดูแล้วกันเกมคู่นี้
<laughs>
ก็ถ่ายทอดสดทาง
นะครับ
เอ เอส Play อย่างเดียวนะครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ไม่มีฟรีทีวีนะครับ
อ่าแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยตอนหกโมงเนี่ยจะเริ่มมีฟรีทีวีละ
ครับ ใช่
ครับ
เริ่มกันที่เขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้
ครับสมุทรปราการพบกับสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
อ่าเอาละ
ซึ่งตอนนี้ฟอร์มกำลังร่วงลูด
เจ็ดเจ็ดนัด
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
เจ็ดนัดแพ้รวด
ครับ
อาเดบาโยไปเหรอ
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้ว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 เป็นอาจารย์พยงนะ
ฮะ
จาพยงขุนเนนก็
อ่า
พยงมุกดาใช่ไหม
มา
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเพลงมาเลย <laughs> เหลือคุณเล่น
คุณเนนคุณเนน อ่าพยงอาจารย์อาจารย์พยงอาจารย์พยง
อาจารย์พยงนะครับพยงนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ซึ่งอาจารย์พยงเองก็คงจะพยายามกอบกู้วิกฤตในช่วงนี้
ครับผม
สิ่งสำคัญนะผมว่านะอยู่ที่จิตวิทยาของอาจารย์พยงเองให้
อ่า
ครับผม
ให้ทำยังไงให้ฮึดสู้
แกมี
ครับ
ขึ้นมาอีกอ่ะ
ประสบการณ์ นะอาจารย์พยงมีประสบการณ์สูงอยู่แล้ว
นะ ใช่ใช่
ครับ
นะอ่ะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เตะตอนหกโมงเย็นถ่ายทอดสดทางททบห้านะ
ททบห้าครับ
ครับ
แล้วก็มาที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านี่เป็นเกมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี
พบกับฉลาม
ชลบุรี
ชน
ครับ
ชลบุรีนะครับนครราชสีมามาสด้า
ครับ
เอฟ ซี เนี่ยอันดับเก้า
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งเคยฟอร์มดีมาถึงขนาดไม่แพ้สี่เกมนะแต่ล่าสุดเนี่ยมาสะดุดเนาะ
ครับ
อ่า
ครับ
แพ้ราชบุรีไป สองสาม เป็นการแพ้ด้วยการไปเล่นนอกบ้าน
ครับ
นะครับต้องมาเจอกับทีมชลบุรีที่ฟอร์มดุจริงๆใช่
กำลังฮอตเลยกำลังฮอตเลย
ห้านัดไม่แพ้ชนะถึงสี่นัดหลังสุดอะ
เด็กๆนี่เล่น อันนี้แหละเขาเขาเขาเริ่มเห็นผลิตผลเด็ก
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ตัวหนึ่ง
ทีมสร้างเด็กอีกทีมหนึ่งนะเป็นอย่างนั้นครับ
เออเนี่ยอันนี้เริ่มเริ่มเห็นผลละ
อืมเนาะเริ่มเริ่มออกดอกผลแล้วนะ
ครับผม
ออกดอกผลละ
เริ่มออกดอกผลแล้ว
ครับ
แล้วดูเหมือนพี่เฮงจะเข้ามาดูทุกเกมด้วยช่วงนี้นะ
ครับใช่
เพราะว่านี่คือนี่คืออะไรนี่คือ
อ๋อครับผม
ผลิตผลของ
ใช่
ใช่ครับเป็น ของทางสายชลบุรีเขาอะครับ
ใช่
คือเอาเป็นที่ท่าข้ามนะครับ
ของเขาเลยอ่ะ
ท่าข้ามครับ
เสร็จแล้วเออหลังจากนั้นเสร็จก็เอามาฟูมฟัก
ครับเขาจะมี
นะครับ
academy อยู่ที่บ้านบึง
ถูกแล้วก็
ฮะ
ครับผม
ซึ่งซึ่งว่ากันว่านะ
ฮะ
เด็กที่ผ่านอะคาเดมี่ชลบุรีทุกคนนะ
ครับ
ครับ
พี่เฮงจำชื่อได้หมด
ครับ
แน่นอนสิเขา
เออ
ฟูมฟักมาอย่างดีอ่ะแต่อ้อมแต่ออกอ่ะ
นะ นะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มผลิดอกออกผลละ
ครับ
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 เริ่มเห็นผลละอ่ะต้องดูแล้วครับว่า
อ่ะ ตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว
อ่าตอนนี้ชลบุรีซึ่งฟอร์มจัดเนี่ยฟอร์มจัดย่านตะวันออกเลยก็ว่าได้เนี่ยนะ
ครับผม ครับ
ครับ
จะไปเยือนนครศรีราชสีมามาสด้า เอฟ ซี จะเป็นอย่างไร
ครับ
นะทีนี้
ต่อมา
ตอนหนึ่งทุ่มนะ
ฮะ
ครับ
หนึ่งทุ่มนี่ว่ากันว่าเป็นคู่เอกเลยนะ
ยังไงเนี่ย ก็เพิ่งออกจากไอ้ท่าเรือแล้วคุมบีจีมาเจอท่าเรือเนี่ย
<laughs> ฮะ ฮะ
นั่นนะครับ
ศึก
โค้ชโอ่งจะรู้สึกยังไง
ศึก ศึกคนคุ้นเคยนะ
อ่า
คนคุ้นเคย
ฮะฮะว่าไงสองท่านท่าเรือพบกับบีจีปทุม
สองท่านสำหรับผมนะก็คือตอนเนี้ยท่าเรือ
อืม
อ่า
ฟอร์มอย่างนี้แ
ครับ
อื
ต่บีจีอย่างนี้
ม
ครับ
อ่าคุณคิดดูเองแล้วกันว่าแล้วยิ่งท่าเรือเป็นเจ้าบ้านเงี้ย
คือคือยุคพี่อู๊ดเข้ามาเนี่ย
อ่าฮะ
ชนะสองเกมติด
ครับ
แล้วชนะแบบอย่างสวยๆก็คือเกมมาชนะเชียงรายถึงสี่เมตรอ่ะ
เชียงรายอ่ะสี่เมตรอ่ะ
ครับผม
อ่ะในขณะที่มันสวนกับพี่โอง
ฮะ
ครับ
พี่อ่วงไปพี่โองไปเจอนัดแรกไปอ่วม
พี่อ่วม คุณได้เปลี่ยนชื่อพี่อ่วม
ไม่เพราะนัดแรกแกก็อ่วมเลยไง
ครับ
ใช่ไหมพี่โอ่งกลายเป็นพี่อ่วมไปเลยไงเ
ครับ
อ่า
พราะนัดแรกแกก็โดนรับน้องจากเพื่อนน่ะ
อ๋อจากคู่ซี้
ใช่ไหม
อ่าจากคู่ซีนะครับโค้ชวังนะครับ
เออ นั่นแหละดี
ครับผม
โดนไปหนึ่งสามเอาผม
อืม
อ่า
ครับ
ถามหน่อยเอาว่าไงทั้งสองท่าน
ผมดูไม่น่ารอดท่าเรือนะ
<laughs>
หนึ่งให้เหตุผลคือหนึ่งเจ้าบ้านสองฟอร์มกำลังดีนะครับ
ครับ
อืม
ส่วนบีจีทำไมถึงไม่ชนะท่าเรือก็เพราะหนึ่งก็คือเป็นทีมเยือน
ครับ
อืม
รู้สึกว่า เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเป็นทีมเยือนนะครับ
ครับ ครับครับ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมคุณตั๊ก
อันนี้นี้ใช่ครับอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งเลย
อืมใช่
เนี่ยเหตุผลหนึ่งเลยแล้วก็ฟอร์มอยู่ในช่วงที่
อืม
กำลังเริ่มลงอ่ะ
ครับ
ผมว่าเริ่มลงอ่ะ
อืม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 
ทำยังไงจะเรียกขวัญกลับมา
นั่นแหละครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาก็ได้ขวัญอ่ะ
นี่แหละ อ๋อเหรอ
อ๋อ
ขวัญสัจจาใช่ไหม
<laughs> เออเดี๋ยวผมเรียกขวัญ
อ๋อ
อ่าเอาคุณตั้งบ้างผมว่ายังไง
สัจจามาก็ได้
อ่า
ก็สู้ท่าเรือไม่ได้ท่าเรือชนะ
ผมมองว่านะครับ ยังไงก็ท่าเรือชนะเหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยที่ผมดูคือโค้ชโอ่งอาจจะต้องยังใช้ต้องใช้เวลา
ครับ
ในการที่จะกลับไปปรับจูนกับนักเตะ
ปรับจูนใหม่เหรออ๋อ
นะครับถึงโอเคโค้ชโอ่งจะสังกัดเดิมมาบีจีแต่ความเปลี่ยนแปลงในทีมมันไม่ได้เหมือนสมัยที่แกอยู่ตรงนั้น
อ่ะ ครับ
ผมว่าน่าจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่แล้วก็ตอนเนี้ยท่าเรือซึ่งฟอร์มกำลังพุ่ง
ครับ
ผมคิดว่า เขาน่าจะต้านทานไม่ไหวอะครับ
ครับ
อ่าโอเควันนี้คืนนี้คือบทสัมภาษณ์ทั้งสองทั้งสองฝั่ง
ครับ
ทางฝั่งพี่อู๊ดเองก็บอกว่าไม่ได้กังวลหรอกถึงแม้โค้ชโอ่งจะเคยอยู่กับท่าเรือ
ครับ
นะครับรู้ไส้รู้พุงท่าเรืออยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าแกก็เชื่อมั่นว่านักเตะก็แน่นอนละก็แกก็คงพูดง่ายๆว่าแกก็อยู่ในฐานะเป็น
ครับ ครับ
ลูกหม้อของการท่าเรืออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็ไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้ในขณะที่ของโค้ชโอ่งเองก็บอกว่าตอนนี้แกมีหน้าที่อยู่สองอย่างก็คือพยายามกู้สภาพจิตใจกับเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
หลังจากผ่านเกมกลางสัปดาห์
ครับ
ครับ
คือจริงๆมันเป็นเกมกลางสัปดาห์มันคือเกมปกตกเก็บเออเรียกว่าเก็บตกโปรแกรมเนาะ
ครับ
ฮะ
แต่ปรากฏว่ามามามาแพ้ซะเนี่ยมันก็เลยทำให้ตอนนี้ทุกอย่างแข่งเท่ากันหมดละ
ครับ
ครับ
นะครับไม่ได้เปรียบละแล้วก็อันนี้คือความเป็นจริงละ
ครับ ครับ
อย่างที่ผมพูดมาตลอดผมไม่จะพูดตลอดเวลาว่าการมีโปรแกรมค้างอยู่ใช่ว่าจะได้ประโยชน์
ครับ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะมันยังไม่ได้ไปลงแข่ง
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยอันนี้เห็นได้ชัดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่ากับว่าแต้มเท่าบุรีรัมย์อยู่ที่ยี่สิบหกแต้ม
ครับผม
ครับ
นะเป็นอันดับสามก็เรียกว่าตามหลัง True Bangkok อยู่สามแต้ม
ครับ
ถ่ายทอดสดทาง
นะอ่ะ
เอ เอส พี เหมือนเดิมนะครับไม่มีช่องฟรี
โอเคนะครับ อ่าทีนี้มาที่วันอาทิตย์แหละอ่ะ
อ่าครับ
เกมที่เจ็ดร้อยปีครับทั้งสองท่านเชียงใหม่ยูไนเต็ดกับอ่าชื่อเต็มๆเนาะ
ริโอเชียงรายยูไนเต็ด
ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับผม
เออ
นะครับ
พี่นนท์ก็ขึ้นมาเลย
จัดมาดิ
โอ้โห
<laughs>
ต้องให้เครดิตเขาหน่อย
เออว่าไงว่า
ใช่ครับ
นะ
ไงฮะ
อ่า
อ่าคุณจ๊ะก่อน
ตอนนี้ผมมองว่าทั้งสองทีมเนี่ยผลงานไม่สู้จะดีนักนะครับช่วงนี้ก็
อ่าฮะ
แน่นอนอยู่แล้วทุกคนก็ทราบอยู่แล้วทั้งสองทีมอ่ะ
คือ เชียงรายอ่ะจากที่ยังโอเคโอเคอยู่ก็แผ่วลงมาเลยแต่เชียงใหม่นี่ก็คือมาตรฐานยังไงก็อย่างนั้น
อ๋อเรื่องในมาตรฐานนะครับ อ๋อ
มาตรฐานยังไงก็
อ๋อมาตรฐานไม่ตก
ก็เป็นอันที่รู้กันนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าหากว่าช้างเผือกเราเนี่ยไม่เร่งโอกาสที่จะอยู่ต่อในทีหนึ่งเนี่ย
อ่ะ
ยากแน่นอน
ไม่ยากนะเขาได้มาสองอย่างนะ
อ่า
คือ
อ่านักเตะที่บอก
พยายาม
อ่าจักรพันธ์แก้วพรหมเหรอ
อ่าและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผ้ายันเขาได้
โอ้โ
อ่าใช่
แล้ว
ได้พยายามมาละ
หได้ของ
เออ
ใช่
อ๋อไม่เอาด้วยเล่ก็เอาด้วยกล
มันช่วยได้ไหมนะถามจริงเหอะ
ผ้า ผ้ายันใหญ่มาก
เหรอ
อ๋อ
ทำมาใหญ่จริง
โอ้โหตายแล้ว
ครับ
ๆเนี่ยนะดูภาพดิ
โอ้โห
ดูดิ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเป็น
อ่ะ ดูผ้ายันแล้วกัน
ผมบอกตรงนะจากใจนะ
ความเชื่อ
อืม
ท่านประธานเอาตัวดีๆนะ
เออนั่นแหละนั่นนั่นคือ
รับรอง
นั่นคือผ้ายันชั้นดีนะ
อือฮึ
ขอตัวดีๆในเลขสองนะครับก็คือบอกง่ายๆนะ
เดี๋ยวนะ
ซื้อขึ้นชั้นทีหนึ่งอ่ะ
เออ
ถามที่เขาขายเท่าไหร่
เออเออเออ
ไม่มีมูลค่าที่จะซื้อขึ้นชั้นได้นะครับ
ครับ
เออ
ลงทุนกับนักเตะที่มันมีมูลค่าเนี่ย
เออ
ครับ
เพื่อให้อยู่รอดในไทยลีกเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ครับ
คุ้มกว่าเชื่อผม
ครับ
อ่า
แล้วตรงนี้ครับผม
ผมรักเชียงใหม่อยากให้เชียงใหม่
อ่า อ่า
อยากให้เชียงใหม่อยู่ในลีกสูงสุดของไทยอ่า
ใช่ผมได้ดูได้ถ่ายบอลนักเตะดีๆ
เออใช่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 
อ่า
มันมันเป็นสีสันนะครับ
ไม่แล้วได้ถ่ายในเจ็ดร้อยปีด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
เอออ่ะคุณต้าจะเสริมอะไรตรงนี้
อ่าผมมองว่าอ่าตรงเนี้ยทั้งสองทีมก็เหมือนกับว่าเขาเป็นทีมที่มีสัมพันธ์อันดีต่อกัน
ครับ
โอเคโอเคโอเค
นะครับ
ดีมากนะ
แต่แต่ในสนามเนี่ย
โอเค อันนี้อันนี้คุณพูดด้วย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 ประโยคด้วยประโยคที่มันดูสุภาพแล้วใช่ไหม
อันนี้ ครับด้วยใจจริงเลยครับว่าเขาเป็นทีมที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาค่อนข้าง
อ่าโอเค
พี่กับน้องเนาะ
จะยาวนาน
เออ
ครับผม
โอเคโอเคอ่ะแล้วยังไงต่อ
อ่าตรงเนี้ยผมมองว่าแต่ในสนาม
ครับ
มันก็ต้องเต็มที่
ครับ
คือต่างทีมต่างก็มีเป้าหมาย
ครับ
อย่างเชียงใหม่ตอนนี้ก็คือหนีตาย
ครับ
ส่วนเชียงรายก็คือประคองตัวเองให้อยู่ในโซนหัวตารางแต่ว่าตอนเนี้ยหล่นมาอยู่อันดับแปด
ครับ
ซึ่งจากที่เคย top five มาหลายสัป่ดาห์หลายนัด
ใช่อันดับแปดแล้ว ใช
ฮะ
ไม่ใช่อันดับไม่ใช่ top five ด้วยคุณตะ
ครับ
บางทีขึ้นไปที่ที่ สองที่สามมาแล้วด้วยนะ
top three ครับผม top three ก็เคยมาแล้ว
top three top three
เออเออ
เงี้ยแล้วตอนนี้คือมันมันมันร่วงลงมาเงี้ยคือ ถามความรู้สึกของพี่ๆทั้งสองคนว่าเขาไม่คิดจะอัพตัวเองกลับขึ้นไปไหม
คือยังไงก็
คืออยากอัพแต่นัดนี้ยังบ่อัพเตื้อ
ครับ
อ่า
นั่นนี้อยากจะ ผมไม่พูดดีกว่า
อ่า
อ่ะ
ยังไงผมก็ให้กำลังใจเชียงใหม่ยูไนเต็ด
ครับผม
ผมฟันธงว่า นัดนี้นะถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดนะ
อ่า อ่า
เชียงใหม่ยูไนเต็ดคว้าสามแต้ม
สามแต้มเลยใช่ไหม
แน่นอน
โอ้โ
อันนี้
ต้องได้
ห โอ้โห
นะครับต้องได้
ครับผม ต้องได้นะ
ใช่
ขอสกอร์สกอร์
สามแต้มเห็นเห็นมีหั่นยัง
สกอร์เหรอก็มีประมาณระยะห่างไม่เกินสองเมตร
อ่า
อาจจะมีสองศูนย์หรือสามหนึ่งเนี่ย
อ่า
จะเชื่อไหมว่าเชียงรายจะแพ้
อ่าแต่ผมว่ามันน่าจะจบด้วยมิตรภาพที่ศูนย์ศูนย์นะ
ไม่น่าจะใช่
<laughs> นี่ความคิดผมนะ
หนึ่งแต้มมันน้อยไปอ่ะ
อืมอืม
มันอาจจะน้อยก็จริงแต่ว่า
ถ้าจะอยู่รอดต้องสามแต้มนะ
เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ
ครับผม
ครับผม
เออพอดีผมลืมปากกามาทีมงานขอนิดนึงแล้วกันสกอร์นี่คือคุณโหน่งบอกหนึ่งหนึ่งศูนย์ไหม
ไม่ระยะห่างสองสองเมตรก็คืออาจจะเป็นสองศูนย์หรือสามหนึ่ง
สองศูนย์หรือสามหนึ่ง
อ่าโอเคในขณะที่คุณคุณคุณตะบอก
ศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่ง ศูนย์ศูนย์นะ
ครับผม
คุณอยากได้ปากกาคุณบอกผมก็ได้นะผมมี
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องผมผมใช้ปากกาผม
ครับ
ปากกาคุณมันติดเชื้ออยู่
ไอ้ เกือบเกือบไปเกือบไป
<laughs> อ่าสกอร์สกอร์คุณโหน่งอะไรนะ
สองศูนย์หรือสามหนึ่ง
อ่าสองศูนย์อ่าโอเค
ระยะห่างสองสองสองเมตร
ผม เสมอศูนย์ศูนย์ครับ
อ่าของของคุณต้าเสมอศูนย์ศูนย์นะ
คุณพลาดแล้วคุณตะ
นะโอเคโอเคโอเค
อืม
อ่ะคือตอนเนี้ยพูดง่ายๆว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดเองเนี่ยต้องการสามแต้มอีกที่ที่ทั้งสองท่านทราบเอ้ย
ครับ
ครับ
ที่สองท่านพูดไปแหละนะครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าพูดตรงๆเนี่ย ไม่ ไม่ชนะทีมไหนมานี่สี่เกมห้าเกมแล้วอ่ะ
คุณหนึ่ง
หืม
ยิ่งถ้าได้สามแต้มไปกลับเนี่ยยิ่งดีเลยนะหกแต้มเนี่ย
ทู
อ่า
<laughs> เอาอันนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
เอาเอาเอาแมตช์ต่อแมตช์นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าแพ้มาสี่เกมรวดอ่ะ
ครับ
สำหรับทางด้านของเชียงใหม่ยูไนเต็ด
ครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงเกมในบ้านเนี่ย เก็บได้แต้มเดียวอ่ะจากหกนัดอ่ะ
ครับ
นะเพราะนั้นยังไงต้องเอาสามแต้มให้ได้
ครับคือต้องเอาครับ
ใช่นะในขณะที่ทางฝั่งของเชียงใหม่เอ้ยทางเชียงรายยูเองก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่า ถ้าตามสถานการณ์
ครับ
นะครับไม่มีอะไร บิดหรือเพี้ยนเนี่ยยังไงก็ต้องพยายามเอาชนะให้ได้
แต่พรุ่งนี้ผมดูดู
ครับ
นะ
แววว่าอ่า
แต่เพียงแต่ว่าอืมว่านะ
น่าจะบิลโรสแม่กับต่างชาติอีกตัวน่าจะเจ็บตอนซ้อม
อ๋อ
<laughs>
rotation ก็บอก
ไม่น่าจะเจ็บตอนซ้อมเชื่อผมพี่เดี๋ยวเราฟังข่าว
ที มาเจ็บตอนซ้อมอะไรเนี่ย
อ่า <laughs> โอเคโอ้โหมันรู้เรื่องจริง <laughs> ไม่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 แต่ที่แน่ก็คือ
อ๋อสืบมาแล้ว
ครับ
เกมคู่นี้เนี่ยทางฝั่งของเชียงใหม่ยูอ่ะเมื่อกี้เราเปิดประเด็นถึงเรื่องการที่ควรจะต้องมีนักเตะ
ครับ
ใช่คุณหนึ่ง
รายชื่อที่มาเนี่ยได้ไหม อ่ะ
ก็ไม่รู้นะผม
อ่ะเราพูดกันเนี่ย
ได้ยินข่าวมาเจ็ดแปดตัวเนี่ยผมถามว่าเจ็ดแปดตัวที่ได้เนี่ย
เอออ่ะอ่ะ เออเออเออ
พอจะทำให้ทีมหนีตายหรือว่าอยู่ในไทยลีกต่อได้หรือไม่
อ่า
ถ้าเจ็ดแปดตัวที่ได้มาแล้ว ถึงแม้จะราคาเท่าไหร่ก็ช่าง ถ้ามันสามารถทำให้ทีมอยู่รอดได้ผมถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มนะ
คุ้มครับใช่ครับ
อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นเมื่อกี้บอกว่าจะไปซื้อขึ้นไทยลีกหนึ่งเนี่ยเขาขายไหมไม่มีนะมันไม่มีมูลค่าเป็น
อืม
เม็ดเงิน <chuckles>
เออมันมันมันบอกราคาไม่ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลงทุนกับนักเตะเจ็ดแปดเจ็ดแปดตัวที่สามารถทำให้ทีมอยู่รอด
อืม
อ่าที่มาประคองทีมดีกว่า
ได้นะ ผมว่าคุ้ม
ไม่ใช่ประคองด้วยคุณตะ
ครับ
มันต้องให้ทีมอยู่ได้
ครับ
ใช่ให้อยู่ได้เลย
คือไอ้คำว่าประคองเนี่ยหมายถึงว่า
ประคองเนี่ยมันหมาย
อยู่ที่เดิม
ใช่
ถึงที่ว่า
เอาคือมาช่วยดันด้วยครับ
ใช่
เออ
ถูก
เอามาช่วยดันนะ
คือให้ให้ปลอดภัยเลยอ่ะ
ครับ
นะ
เอาง่ายๆให้อยู่ในโซนปลอดภัยเลย
คือคือเราก็ไม่ได้ว่าน้องๆทีมชุดนี้ว่าไม่ไหวนะ
ครับ ครับ
ครับ
แต่เราก็ต้องพูดบนบนหน้าบนหน้าเสื่อเนาะ
ครับ
ครับ
หรือว่าบนบนกระดาษกันที่เห็นกันเนี่ยนะครับว่าเอาจริงๆเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้
ครับ
ครับ
นะต่อให้ต่างชาติที่มีอยู่ตอนนี้ก็เถอะ
อืม ครับ
นะเอสตูเลอะไรเอสตูเกโดเอเดอร์อะไรนะนะ
ครับ
ไอ้ที่แบบเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเลยเนี่ยที่เขาว่ากันนะเออนั่นแหละ
ญี่ปุ่นสเปนเหรอ เอสกูเดโล
มันก็ยังไม่ได้มันยังไม่
กูเดโลเออ
เดโลอ่า
ได้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เมลวินที่ว่าแน่ๆเองเนี่ยก็ยังไม่ได้
อ่าถ้าขาด
แต่ได้ยินข่าวเอสกูเดโลนี่เก่งนะ
จริงเหรอ
กินเก่ง
อ๋อ
<laughs> คุณเล่นคุณเล่น
นั่นแหละนะครับจะมีก็คืออาจจะมีเอฟซันแต่เอฟซันเองก็ได้ยินมาว่าอีกว่า
คือ
พี่ก็ศิลปินเกินไปอีก
ครับ
ฮะ
นะเล่นไม่เข้ากับระบบเล่นไม่เข้ากับทีมอีกอ่า
อินดี้หน่อยอินดี้หน่อย
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เอฟซันเองเนี่ย คงต้องตบ <laughs> ตบไหล่คุยกับท่านประธานอ่ะ
ครับ
นายขอหน่อยเถอะนะท่านนายจะเอาอยู่ให้ได้อย่างที่คุณโหน่งบอกว่า
ฮะ
ครับ
คุณจะเออคุณจะให้อยู่ในทีหนึ่งได้เนี่ย
คุ้มอ่ะ
กับการที่หล่นลงไปแล้วกลับขึ้นมาใหม่เนี่ย
มันยากครับ
มันยากครับ
มันคนละเรื่องเลยนะ
ครับ
ซื้อก็ซื้อไม่ได้
ถูกไหม
ฮะ
ขึ้นง่ายแต่อยู่ยากนะครับ
เออ ถ
<chuckles> ทีหนึ่งนะ
ูก นะครับอันเนี้ยคือสิ่งที่เราคงจะต้องฝากด้วยแล้วกันว่าอ่ะยังไงเราก็เชียร์นะครับพวกทีมโซนเหนือเราทั้งหมดนี่แหละนะ
ครับ
ครับ
อย่างเชียงรายยูเขาก็อย่างน้อยก็ลอยตัวละนะพูดถึงนะอย่างน้อยก็เออเขาก็ยังนั่นอยู่แต่เพียงแต่ว่าอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่เพิ่งขึ้นชั้นมาใหม่เนี่ยทำยังไงเพื่อให้ตัวเองอยู่ได้
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะฝากด้วยนะ
อ่า
ครับ
ครับ
อ่ะทีนี้มาดูโปรแกรมที่เหลือครับสำหรับการแข่งขันในวันอาทิตย์นะครับ พี ที ที ประจวบอันดับ สิบสี่ เจอกับโพลิสเทโรนะครับ
โปลิศเทโร ครับผม
ที่เยือนสามนัดหลังเก็บได้แต้มเดียวก็ต้องดูแล้วครับว่าทางด้านของ พี ที ที ประจวบซึ่งก็เปลี่ยนโค้ชเหมือนกันนะครับได้อิสระมานะครับทำหน้าที่เองอ่ะจะพยายามทำทีมให้หลุดขึ้นมาได้หรือเปล่าว่าแพ้มาห้านัดรวดเหมือนกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ประจวบได้ใครนะ
ส่วน
อิสระศรีทโลครับ
อิสระอิสระพี่ระ
อ๋อนึกว่าพุทธอิสระ
เฮ้ย
ไม่
สาธุ
<laughs> นะครับอ่ะทีนี้ อีกคู่หนึ่งครับราชบุรีมิตรผลอันดับที่สิบ
ครับ
เอ็ดนะครับ
ครับผม
ซึ่ง
พบกับหนองบัวพิชยะ
น้องบัวพิยะที่กำลังมาแรง
โอ้โหชนะมาทั้งคู่แล้วเนี่ย
อ๋อเอาดิ
ครับผม
ชนะมาทั้งคู่ได้สนุกคู่นี้สนุกแน่
คู่นี้นี่
เออราชบุรีเองในบ้านไม่ยอมใครนะ
ครับ
ครับ
ถูกไหมครับเออนะครับสองนัดล่าสุดในบ้านชนะทั้งคู่นะครับ
ราชบุรีเล่นในบ้านนี่ถือว่าแข็งโป๊กนะครับ
ครับ
เจอกับหนองบัวพิชยะซึ่งแหมน้องใหม่ไทยแรงไฟแรงจริงนะฮะทีมนี้
ผมกลัวอย่างเดียวอ่ะ
คือ
เวลาเล่นกับทีมแข็งแข็งตาม
อ่
อ่อนอ่อนตามอีก
อ่อนอ่อนตามเนี่ยตัวอย่าง
า
<chuckles>
เงี้ย
อ่าลองดูลองดูเพราะว่า
ลองดูโค้ชบังในแมตช์นี้แหละ
<laughs> เออหนองบัว
มีแท็กติกยังไง
โค้ชบังจะเป็นยังไง
หนองบัวหกนัดไม่แพ้นะครับ
<chuckles>
ครับ
ครับ
ชนะถึงสี่เกมนะครับ
ครับ
ระดับตำนานผมจะดูระดับตำนานคุมทีมแมตช์นี้
อ่า ลองดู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 นะ
ครับผม
โอเคครับ
ครับ แล้วก็แน่นอนครับคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์แล้วก็น่าจะเป็นคู่เอกด้วยสำหรับวันอาทิตย์
ครับ
True Bangkok
ผู้นำหัวตาราง
เจอกับเมืองทองอ่ะว่าไงสองท่านนิดนึงแล้วกันคู่นี้
เมืองทอง ครับผม อืม
อยากให้ลงรายละเอียดนิดนึง
คู่นี้โดยศักยภาพแล้วผมดูว่า
อืม โค้ชแบนคุณเนี่ยอ่ะ
โค้ชแบนน่ะคืออย่างที่คุณชมมาแล้วก็สวยนะไม่พูดมาก
อ่าอืมอืม
อ่าฮะ
ลักษณะเดียวกัน
ครับ
อืมอืม
ทำอย่างเดียว
ใช่
ครับเน้นปฏิบัติ <chuckles>
เนี่ยแล้วก็อ่ะฮะเน้นปฏิบัติแล้วก็
นะนะ
ทรูแบงกอกเนี่ย
ครับ
มันเป็นการจูนนักเตะลงตัวมาก
ครับ
อืมอืมอืม
นะครับ แล้วประสบการณ์อะไรได้เปรียบเมืองทอง
ครับ
อืม
อยู่
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมดูแล้วทรูแบงกอกน่าจะชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ อ่ะเมืองทองเนี่ยเป็นตัวเด็กเยอะ
ครับครับ
ครับ
เก่งจริงแต่ประสบการณ์หรือว่าความเก่าอ่ะคือยังมีน้อย
ครับ มันยังน้อยครับผม
ใช่ถ้าเสริมสร้างกระดูกอีกสักปีสองปีน่ะ ไม่จะสู้กันสนุกเลย
ใช่
ครับ
แต่อันนี้ผมดูละโดยประสบการณ์นะหลายๆอย่างอ่ะ
ครับโดย ระบบหลายๆอย่าง
ใช่ทูลงตัวกว่า
ครับ
อืมอืมอืมเพราะว่า
นะจะชนะไปด้วยประตูสองศูนย์
เพราะโอ้โหเลยขนาดเลยนะฮะเพราะว่าทรูเนี่ยชนะมาสามเกมรวดนะครับ
ครับ
ครับ
สามเกมหลังสุดเนี่ยยิงไปสิบประตูนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วเล่นในบ้านหกนัดเนี่ยเรียกว่าไม่แพ้เลยนะฮะ
แพ้เลยครับ
ครับ
หกนัดนี่เสมอแค่สองเกมจากหกนัดในการเล่นในบ้านแต่อย่างที่บอกครับเมืองทองเองก็อยู่ในช่วงที่ก็โอเคอยู่นะตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าหกนัดหลังแพ้เกมเดียวนะครับคือการไปเยือนบุรีรัมย์นั่นเอง
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นการเจอของคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะสนุกอยู่
ครับ
นะครับก็เป็นทั้งหมดครับสำหรับโปรแกรม ที หนึ่ง นะครับวันนี้โอ้โหวันนี้เราใช้เวลากันค่อนข้างเยอะเลยนะ
ครับ
ฮะเอาละฟรีหน่อยฟรี
ครับ
นะครับนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงหน้าไปที่
หน่อย
ที สอง
ครับ
ยิ่งสนุกใหญ่
ครับ
ครับ
นะครับเพราะมีถึงห้าเสือโซนเหนือแข่งขัน
ครับ
ครับ
แล้วลง
แล้วก็มีศอกด้วย
อ่า
ลงครบลงครบทุก
ทุกคู่ทุกทีมครับไม่เจอกันเอง <chuckles>
ทีมด้วยนะฮะเอาละครับอ่าเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ